สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้กริดไทด์อินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับ ผมสังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตัวกริดไทด์อินเวอร์เตอร์นะครับพัดลมของตัวเครื่องนะครับ จะทำงานบ่อยนะครับ เพราะว่า เครื่องมันร้อนครับ ตัวเครื่องมันทำงานหนักนะครับ ผมก็เลยคิดที่จะเพิ่มพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ พัดลม ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ในราคาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดของตัวพัดลมนะครับ นะครับ อันนี้พัดลมนะครับ ก็เหมือนพัดลมของคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ วิธีการติดตั้งก็ติดตั้งให้ห่างจาก ตัวอินเวอร์เตอร์สักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วให้พัดลมเป่าลงนะครับ นะครับ นี่พัดลมของตัวเครื่องนะครับ เป่าตรงตรงๆเลยนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็ทำงานอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องมันร้อนครับ ผมก็แค่จะให้มันช่วยระบายความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ให้ตัวของพัดลมมันครับ มันทำงานหนักเพิ่มหนักมากขึ้นนะครับ หากว่าสมมุติว่าพัดลมนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ มันเกิด ความเสียหายมานะครับ เกิดการพังขึ้นมานะครับ ตัวกริดไทด์อินเวอร์เตอร์ก็จะพังไปด้วยนะครับ เพราะว่าเกิดความร้อนนะครับ ความร้อนก็อุปกรณ์ภายในก็จะขาดนะครับพวกตัว ไอ ซี พวกตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันก็จะขาดนะครับ ทางไม่มีตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ผมก็เลยทำการเพิ่มพัดลมระบายความร้อนให้นะครับ ก็อันนี้ผมก็ต่อตรงจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ เพราะว่าผมมีแผงโซล่าเซลล์ สิบสอง โวลต์อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการต่อตรงนะครับ พอแดดหมดก็ตัวพัดลมก็หยุดทำงานนะครับ หรือว่าพี่ๆจะทำการต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เสียงหยุดแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวพัดลมระบายความร้อนครับ หยุดทำงานแล้วนะครับ ครับ เครื่องก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ เพราะว่าผมก็จะตัวนี้ก็จะทำงานทั้งวันนะครับ นะครับ ตัวพัดลมระบายความร้อนที่ผมติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็จะทำงานทั้งทั้งวันนะครับ จะเป่าลงนะครับ เป่าลมลงมาข้างล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ความร้อนก็อยู่ออกด้านล่างนะครับ ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของพัดลมระบายความร้อนของตัวเครื่องได้นะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาติดตั้งดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ